Cheesecake.
เอาละค่ะกลับมาดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยจุเนี่ยจะเชิญหนุ่มเนิร์ดแล้วก็หนุ่มแสบคนไหนมาในรายการ Strawberry Cheesecake
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ ถึงแล้วเหรอคะ ถึงแล้วอ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะขอจัดเตรียมพิธีการต้อนรับเป็นอย่างดีก่อนนะคะ ขอต้อนรับนะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเราหนุ่มเนิร์ดและหนุ่มแสบนะคะ พี่ชินชินวุฒิแล้วก็พี่น็อตเวคคลับค่ะ
มานี่แล้วเฮ้ยโอ้ยโตได้แล้วมานี่ไปอีกแล้วไอ้เดี๋ยวเขาไปมั่งนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชินใช่ไหมคะ
ว้าย
และแขกรับเชิญวันนี้ครับ คุณน็อตเวคคลับและคุณชินชินวุฒิครับ
พี่จูชวนมาผิดคนปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงพี่ชินเขาก็ดูบอกว่าหล่อเท่แบบมาดพระเอกขนาดนี้แถมเต้นเก่งด้วยเขามา
เลยร้องเพลงนี้ใช่ไหม Loving you too
บ้าเหรอทำไมวันนี้เขาดูเนิร์ดๆอ่ะปกติเขาแสบไม่หรอ
เอางี้ดีกว่าให้พี่สองคนเนี่ยเขาตอบเองดีกว่าว่าทำไมวันนี้ character เขาถึงต้องเปลี่ยนไป
ทำไมถึงเนิร์ดละตัว
เดี๋ยวอันนี้ไม่โดนแล้วนะ
ไม่ครับ คือจริงๆ ในเรื่องทองสุก13 ที่เล่นด้วยกันเนี่ย ผมต้องรับบทเป็นเหมือนเด็กเด็กเนิร์ดแล้วก็เป็นเด็กที่แบบเพื่อนไม่เอาอ่ะ
เป็นคนนิสัยไม่ดี
เป็นคนที่แบบอยู่
เหมือนโดนรังแกอย่างนี้
ใช่โดนแกล้งทั้งเรื่องอ่ะโดนแกล้งทั้งเรื่องครับ
แล้วอย่างพี่น็อตล่ะคะ
คืออย่างพี่น็อตเองเนี่ย
ปกติเป็นคนแบบว่าแสบมากเลยใช่ไหม
ปกติเป็นคนเรียบร้อย
ไม่จริง
เป็นคนเรียบร้อย ไม่เขาเรียกอะไรเอาตัวตนบางส่วนออกมาเล่นก็คือเป็นเด็กที่อยู่ในแก๊งเนี่ยแหละครับผมมีทั้งหมด 5 คนถ้า5บวก1
5บวก1
5บวก1 1คือชินใช่เสร็จแล้วเราก็อยากจะแบบเหมือนสร้างความสนุกสนาน
เป็นตัว entertain นะครับ
อยากจะ entertain อยากจะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง character ของพี่น็อตจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอ่ะอยากทำอะไรทำเลยอ่ะไม่ผ่านการกลั่นกรองก็เลยจะเป็นแบบนี้
ในเรื่องตัวแจ็คที่พี่น็อตเล่นก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะอยากจะถามพี่ๆทั้งสองคนว่าถ้าให้เลือกระหว่างความเนิร์ดกับความแสบในตัวเนี่ยคิดว่าคือเรื่องอะไร
เอาความแสบกว่าอะไรคิดง่ายกว่าคิดง่ายกว่าคิดง่ายกว่า จริง ๆ ของชินเนี่ยชินเป็นคนที่คือทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะเต็มที่กับทุกอย่างที่ทำแล้วก็เป็นคนที่อย่างในกองอย่างเงี้ยอย่างในกองตอนถ่ายหนังเงี้ยชินจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่อยู่กับที่ตลอดตั้งแต่7 โมงเช้าถึง7 โมงเช้าคือเราถ่ายแบบถ่าย24 ชั่วโมง
อยู่นิ่งก็จะเต้นบ้าง
เอาแดดมันเคลื่อนไงพอแบบนั่งตรงนี้ปั๊บเอาแดดมา
ใช่เราก็ต้องกลัว ไม่จริง
hyper อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่จริงๆเราเป็นคน entertain ทั้งกองนะเพราะว่าแบบทุกคนตอนประมาณตี 5ทุกคนก็จะเริ่มแบบง่วงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยอันนี้บ้าอยู่คนเดียวเฮ้ยพี่มามามาถ่ายกันถ่ายกันอ่านอะไรเงี้ยตลอดเวลาไม่เคยถามเลยว่าเขาอยากจะให้เราช่วยหรือเปล่าอะไร
เรียกได้ว่าเหมือนพี่ชินเป็นสีสันน่ะ
ก็เป็นตัวแสบในกองอะไรครับ
ไม่ถามว่าเขาอยากให้เป็นหรือเปล่า
ใช่ไม่เคยถามไม่สนด้วยถามว่าสนไหมไม่แคร์
จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนที่แบบใส่ใจคนอื่น อยากจะ entertain เห็นคนอื่นแบบเหนื่อยแล้ว เห็นคนอื่นแบบไม่ไหวแล้วเขาก็อยากแบบเฮ้ยพี่ทำงานก่อนจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ผมอยากกลับบ้านแล้ว
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
พูดถูกพูดถูกพูดถูกส่วนความเนิร์ดอ่ะวันนี้คิดยากว่าพี่คิดแสบพี่คิดก่อนเลยอ่ะได้เลยฮะ
เนิร์ดได้ อันนี้มันจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวของความเนิร์ดแต่พี่คิดว่ามันเป็นความเนิร์ดสำหรับพี่ วันก่อนทำงานเสร็จ
ค่ะ
พี่ก็ไปกินข้าวใช่ไหมกินข้าวก็กินแบบกินเต็มที่เลยเสร็จปั๊บก็ขับรถกลับบ้านพอขับไปถึงแบบแถวแถวๆบ้านเราก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันอึดอัดมันอะไรเงี้ยเคยเป็นไหมเวลากินข้าวอิ่มเราจะปลดกางเกง
เป็น
เดี๋ยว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 พี่จะปลดตอนนี้เลยเหรอครับ
ไม่ใช่ พี่ทำลักษณะให้ดู พี่ก็ปลดกางเกงปลดกระดุมเออเพราะมันขับรถอ่ะนึกออกใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ถอดรองเท้าด้วยเราก็ขับรถไปพอถึงหน้าปากซอยบ้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร
คือ
เจอด่านตำรวจ เจอด่านตำรวจ
แล้วเขาให้ลง
ตำรวจบอกครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับ อ๋อได้ครับ เราก็ลดกระจกให้อ๋อขอโทษครับ ลงมาจากรถด้วย เอาแล้ว
จังหวะนี้เราลืม
ประเด็นคือเราไม่รู้ เราลืมไปแล้ว เราคิดแต่ว่าเราไม่ได้ใส่รองเท้าเป็นห่วงกับรองเท้าก็หารองเท้าหาถุงเท้าเอออยู่ไหนวะ จีบปุ๊บเปิดประตูปึ้งเดินออกไปปั๊บ
จริงเหรอ
กางเกงรถ
จริงเนี่ย
ตำรวจถามเอ้ยคุณทำอะไรในรถนะครับ ผมเปล่าครับผมเปล่า นี่คุณมากับใคร คุณมากับใครหรือเปล่า ผมไม่ได้มากับใคร ผมมาคนเดียว แล้วทำไมคุณถอดกางเกงเออคือผมไปกินข้าวมาอิ่มผม
เขาเชื่อไหมอ่ะ
เขาก็พยายามจะเชื่อเอาแล้วคุณถอดรองเท้าทำไม เอ้า คุณตำรวจไม่เคยถอดรองเท้าขับรถเหรอครับ เออผมก็ถอดแต่ผมไม่ถอดขนาดเนี้ยใช่ครับแต่เข้าใจไหมครับ คือผมก็ไม่คิดว่าผมจะเจอพี่อะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไงในระหว่างที่ผมเจอพี่ ถ้าผมใส่กางเกงเลยเดี๋ยวพี่ก็จะหาว่าผมทำอะไรในรถอีก
แสดงความบริสุทธิ์ใจไงว่าเราแบบไม่ได้ทำอะไรจริง
ผมยอมพี่แล้วผมไม่ต้องคิดแล้วว่าผมเนิร์ดยังไงบ้างผมยอมจริงๆแล้ว
เนิร์ดมาเนิร์ดมา
อันนี้ใช้ได้นะอันนี้ใช้ได้
ได้เลยค่ะ
มาเข้าเรื่องหนังดีกว่าอยากรู้ว่าทองสุก13
ครับผม
คือหมายถึงอะไรอะคะ
ทองสุกก็คือตัวที่ผมเล่น ส่วน 13 เนี่ย เรื่องมันเกิดวันศุกร์13คือจริงๆ แล้วเรื่องนี้เนี่ยตอนเริ่มเรื่องก็เล่าอยู่ที่มหาลัยก็เล่ากันนิดนึงก่อนอะไร
ชิวๆธรรมดา
ชิวๆเสร็จปุ๊บ
อ๋อศุกร์13
พอวันที่เขาไปเที่ยวกันมันเหมือนกลุ่ม
วันศุกร์
กลุ่มไปเที่ยวแล้วไปเที่ยววันศุกร์13พอดี
ไปเที่ยว
ครับผมเหตุการณ์มันก็เลยเกิดไอ้วันนั้นน่ะมันก็เป็นวันที่ตรงกับเป็นประเพณีเก่าของสถานที่นั้นด้วย
เรียกว่าประเพณีผีแดก
ใช่ผมไม่อยากใช้แต่ว่าจริง ๆ อย่างนี้เลย
มันคือเรื่องจริงนะเรื่องจริง
คือมัน เล่าง่ายๆ คือเป็นการบูชายัญให้กับผี
ทุกวันศุกร์13
ใช่ครับผมก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้พิธีกรรมมันไม่ได้ผ่านไปอย่างดี
ไม่ได้ทำให้เสร็จสิ้นอย่าง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตอนที่กลุ่มเพื่อนเนี่ยไปเที่ยว
เผอิญไปพอดี
อ่ะแล้วแต่สาวๆแต่ว่าคำถามที่ถามหนุ่มสองคนไปเนี่ยนะ ถือว่าเป็นการเกริ่นทางนั้น แต่ว่าอยากรู้ไหมว่าเราเนี่ยจะให้สองหนุ่มเนี่ยมาทำอะไร
ถ้าไม่อยากก็จะแปลว่า
ก็ต้องอยาก
ทุกอย่างมันจะจบใช่ไหมก็บอกว่าอยากมากเลยค่ะ
นั่นแหละอ่ะถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันเลยที่ Mission Strawberry และ mission ของเราในวันนี้ก็คือ
ก็คือ
แข่งความเจ๋งกวนแสบปะทะกวนเนิร์ด
เอาละครับต้องมาแข่งกันระหว่างกวนแสบกับกวนเนิร์ดก่อนอื่นจับฉลากก่อน แต่ผลที่ออกมาดังนี้ครับ ชินชินวุฒิพี่ฝ้ายโมโมเบลแล้วก็น้องฝ้ายอยู่แก๊งเด็กแสบ ส่วนอีกแก๊งหนึ่งครับแน่นอนเด็กเนิร์ดได้แก่น็อตเวกครับไมแดนจุจูนแล้วก็ไม้เอาแข่งกันเลย
Cheesecake.